สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า อันนี้ฮอทดอกของเฮาเด้อพี่น้อง เฮาบ่มีลูกชิ้น เฮาก็เอาเลย เอาฮอทดอกแทนลูกชิ้นเด้อพี่น้อง นี่ก็เส้นข้าวเปียกของเฮาเด้อพี่น้อง น้องต้อยสิต้มข้าวเปียกมื้อนี้ แล้วก็มีหอมบั่วหอมป้อมหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็มีผักบุ้ง ต้มข้าวเปียกเฮาพี่น้อง อันนี้ก็น้ำต้มข้าวเปียกของเฮาเด้อพี่น้อง ก็สิมีไก่ มีกระดูกเด้อพี่น้อง กระดูกหมูเด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิใส่ฮอทดอก ต้มฮอทดอกนั้นแล้วเฮาก็สิเอาอันเส้นลงพี่น้อง ตอนนี้หม้อเฮาก็ฟดแล้วพี่น้อง เอาเส้นลงเลย เฮาต้มเส้นเดียวเลยเนาะพี่น้อง ต้มแล้วเฮาก็กินเลยนะ เฮาก็ใส่เส้นแล้วพี่น้อง เส้นโลหนึ่ง ฮอทดอก ลูกชิ้นมันบ่มีพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นหมด ได้แต่ฮอทดอก เฮ็ดสู่เด็กน้อยกิน กระเทียมเจียวพี่น้อง ใส่เลยเพื่อความหอม นี่ สีสัน แล้วเลยเด้อพี่น้อง ต้มข้าวเปียกกันแล้วแล้ว ตอนนี้เราก็สิทำการตักเด้อพี่น้องบัดนี้ เนื้อก็บ่ค่อยหลายปานใด ใส่ผักบุ้งแล้วเด้อ ตอนใส่บ่ได้ถ่ายเนาะเด้อ ตอนนี้ก็ทำการตักบัดนี้ ตอนนี้ก็แล้วแล้วเด้อพี่น้อง ถ้วยไผถ้วยมันเหอะ มากิบก๊อกกะ ถ้วยมาเด้อ แซ่บๆ นำกัน เอฟซี สุขุสุคน
สบายดีป้าลุง
ดู มื้อนี้ต้มข้าวเปียกพี่น้อง สู่เด็กๆ กิน
โอ้ จิบก๊อก
เย่ว่ะ ฮ้อนได้ ฮ้อน ผู้สาวเป่าปัด เปี้ยง เปี้ยง บ่ได้ใส่หมากเผ็ดพี่น้องเอ้ย ใส่ซอสหมากเล่นมันก็เลยออกแดงๆ มันฮ้อนจ้ะ หาลูกสาวเป่าก่อน ใส่เป่าให้น้องหน่อย เป่าให้น้องก่อนนะ ของกระเทยเด้อพี่น้อง
เอ้ย เป่าให้
ไม่ใส่เป่าให้ บ่ต้องยัดบ่วงมัน เอาบ่วงมา มันยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย
ไผก็หิวพี่น้องเอ้ย แม่น้องเกดเบื้องหลังเบื้องกล้องให้
อันนี้
ไผก็หิวแฮง
เอาชาป้อนนะ โอ้ย ยุบเลยเนาะ กินเป่ากันเด้อ มันฮ้อนเด้อ เริ่มคิดก๊อฟสาวเป่าให้เด้อ ฮอทดอกสาวที่ทาออกให้ บ่มีลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นหมด ได้แต่ฮอทดอก ฮอทดอกไปทางนั้นพุ่นละ อันนี้ กินเลย กินเลย ความว่ะ กิน กิน แซ่บพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เส้นก็เริ่มขี้ไคร้ละ มาเด้อ ทุกผู้ทุกคน FC ทางไกลทางไกล กินต้มข้าวเปียกนำน้องต้อยเด้อจ้า
ไป ไปตู้ชาไป ตู้ชาในกองไป
ก๋วยจั๊บ
ไป ไปตู้ชาไป ตู้ชาให้คุณเด้อ ตู้ชาในคลิปก๊อฟเด้อ
ถ้าไปซื้อกินอยู่ห้างกะบ่พอกินซ้ำ ระดับ 400 500 บ่ได้จะพอกิน เฮ็ดเอง มันเป็นเบิดเฮือน เอาดิ ไป
โชว์พุงเลย
เอาดิ ไป โอ้ จะถ้วยงาม อีกถ้วยหนึ่ง เอาละ จับป้อนเด้อ เพื่อน เอาละ เอาละ อ่ะ แซ่บ แซ่บบ่ อ๋อ นี่ให้มุดเลย อันนี้ตัวนี้ เอาตักกิน ตักเป็นบ่ สาวเป่าของเด้อ กิน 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 โอ้ มักตักออกแล้วจุบเอา กิน กิน มักตักออกหน่อย เมื่อเช้าตักเอาให้จ้ะ ตักออกแล้วก็ยุบกิน เพิ่นบ่มักใส่บ่วง กิน กินทั้งกินทั้งลิ้น นี่เด้ กินผู้เดียว ออกเลย ไปคืออะไร อาหารแลง
ไปกินไปแม่มไป
แม่ง ไหว้พระ
ไปแม่แม่ไป
บ่กิน
ไป
บ่ยากนะ
ไป ทันดี พูดแม่มไป
กิน แม่มเป่าในเด้อ มันฮ้อน
ทุจ้ากิบก๊อบไป ทุจ้ากิบก๊อบไป ไปทุจ้ากิบก๊อบ กิบก๊อบทุจ้า ไป สบายดีก่อน เออ ทุจ้าในกล้องเด้อ ตบมือลายเด้อ
เอาติบข้าวให้มากิน เอ้ย บ่อิ่มอ่ะ
ทุจ้า เอาไปกินไป ไปกินถ้วยเส้นอ้ายไป ไปเสียถ้วยเส้นอ้ายใส่ ไป
เบิ่งหาให้มันอยู่
เอาไปต้ม ไปต้มมือลาย ต้มมือลาย
เอาจับก่อนนะ
ไป ไป
แซ่บ นั่งลง ไปแล้วบัดนี้ ไปใช้บัดนี้ หาเม็ดบะ
โอ้ย มันมาเลย
ของอันนี้ ของอันนี้
ญาติเดียวเลยนะ
เอาไป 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 จับไปเลย เอาไป เอาไกลๆ เลยเด้อ พี่ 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 แซ่บเนาะ ภาษาป๊อด เบิ่งบ่ตัก บ่ตัก ภาษาป๊อดนี่ เอาปะ ฮะ เอาไปกิน บ่กิน แก้หัวแล้วบัดนี้ เล็กน้อยหลายพี่น้องเอ้ย สารวนวุ่นวาย เอาด้วยนะ
ถอกบาน
เจียงเพชร เปิดอันนั้น MP3
มาให้แม่ มา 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 มาสิ มากิน
กินอาหารเจมัน กินเส้น
มาสิ ค่ะ ເອົາໄປນີ້ກິນ ໄປນີ້ກິນ.
ແຊບບໍ່ເກດ? ຄືບໍ່ປະ ປະ.
ກິນໄໝ?
ກິນຕອນແລງ. ໄກ່. ຄລິບນີ້ກໍລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຕ້ອຍແມ່ລ້ຽງດ່ຽວເດີຈ້າ. ຄລິບນີ້ຈາກວ່າສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.